ครับผม ก็ ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับนานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องตกปลาหากินอีกแล้วครับ กับผมนักกอล์ฟนะครับตกปลาหากิน วันนี้ จะมา ดูหมายอ่างเก็บน้ำครับ อ่างเก็บน้ำ ครับอ่างเก็บน้ำก็ประมาณนี้ครับ นี่ ครับมันจะยาวไปนู่นเลยครับยาวไปถึงข้างหลังนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับยาวไปถึงข้างหลัง เดี๋ยวเราจะตีเลาะ เลยครับไปตามถนนเนี่ยอ้อมไปหลังอ่าง นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามผลงานครับวันนี้ว่าจะมี แต้มหรือเปล่านะครับจะมีตัวไหมครับปลาช่อนอ่างเก็บน้ำครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ๋อก่อนอื่นนะครับอย่าลืม กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ให้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมไป ชมครับไป หมายแรกก็ เอามันตรงหน้าอ่างนี่เลยแล้วกันครับหมายแรก หมายโอเคนะครับหมายสวยแต่ ต้องดูว่ามีตัวไหม ไม่เคยมาครับหมายนี้ ครั้งแรกครับ พอดี ตามมาครับท่านผู้ชม เสียดายครับ ดู แต้มแรกครับ โอ้โห นี่ โอ้โหไซส์สวยครับท่านผู้ชม ฮะ ตามมาจากฝั่งนู้นครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับนี่ ไซส์โอเคเลยนะ ไซส์กำลังดีครับ ไซส์สวย เดี๋ยวผมไปเอาที่ใส่ก่อนไม่ได้เอาที่ใส่มาด้วย นะครับเดี๋ยวตามไป โอ้ นี่ เจ้าถิ่นมาถามหา ไปครับ ชมกันต่อครับท่านผู้ชม ก็ นี่ก็แห้วจาก หมายอ่างเก็บน้ำมาครับ เรามาดูหมายนี้ ไม้สองไม้กัดเลย โอ้โห นี่ก็มีตัวปลาใหญ่เนาะ
ปลาดุกเนี่ยมันกินข้าว
ปลาดุกมันกิน
ปลาหลิม
ปลาหลิมอย่างเดียวครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้มีไซส์ โอ้ นี่ครับ
เขากระล่มกระล่มเนี่ย
โอ้นี่ใหญ่อยู่
หลาย
ครับ สวย
ใช่ใช่
นะครับ ปลาเอาเหยื่ออย่างเขียดนะ โอ้เขียดเข้าดีกะ เร็วขนาดนั้น ครับ
ข้างนะน้ำนักเดี๋ยวบ่วิดนะ
ไหนครับ <laughs> โอ้บ่เข้าสักเดียว
เขียดจะวิดกันน้ำไหลละ
โอ้ถ้าน้ำไหลวิดเหรอ ที่สองครับ
เดี๋ยวต้องได้สีย่าง
ครับ ครับ สายวิ่งเข้าป่า อยู่ครับ โอ้ย แม่ อยู่ครับท่านผู้ชม แต่มันไปพันครับ นี่ครับ อุ้ย ต้องเดินเข้าไปเอาครับ อู้ใสสวย โอ้ เรียบร้อย น้ำเข้ารองเท้าจะได้ ซุปเปอร์ครับ มาครับตัวที่สาม โอ้ กว่าจะได้ครับ นี่ครับคุณผู้ชม แต้มที่สามครับมา ช่อนครับใสสวยครับทริปนี้ กินกัดนี่ครับกบยางแก้คันครับ อมเลยครับ กัดสองครั้งครับเมื่อกี้ ครั้งแรกไม่โดนกัดซ้ำ เรียบร้อย ไม่เหลือ นี่ แต้มที่ 3ครับ กบยางแก้คันจิ๋ว เดี๋ยว ขอเก็บก่อนครับ อุ้ย ขาด โอ้ ขาดครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับเหยื่อผม PE ขาดครับ ไม่ใช่ช็อค โอ้ย เสียดายเหยื่อครับ ไม่ได้เสียดายปลา <laughs> ก็จบไปแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับคลิป ตกปลาช่อนนะครับ วันนี้หมายคลองธรรมชาติ ก็เมื่อกี้ก็ขาดเลยครับเนี่ย ตรงนั้นเลย เสียดายเหยื่อครับ ไม่ได้เสียดาย ปลา <laughs> กบยางแก้คันจิ๋วครับ ผลงานของเขาวันนี้ก็นี่ครับ ผลงานวันนี้นะ 3 แต้มเน้นๆครับ ก็ไซส์ก็สวยๆงั้นครับ 3 ตัวนี่ก็ประมาณเกือบโลครับ แต่โอเค ก็เป็นคลองธรรมชาติครับ นะ คลองธรรมชาติจากฝั่งนู้นมาใช่หมดเลยครับ ยาวไปนู่นนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ในช่องตกปลาหากินด้วยนะฮะ ฝากนะติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้การ ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับ กับผลงานนี้ครับ ปลาช่อนคลองธรรมชาติ 3 แต้มครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ไป กลับบ้านครับ